สวัสดีครับโต้งรถสวยครับสวัสดีวันอาทิตย์ที่เจ็ด เดือนมกราคมสองห้าหกเจ็ดนะครับ โต้งรถสวยนะครับเปิดให้บริการตามปกตินะฮะก็มีโปรโมชั่นนะครับหลายๆโปรโมชั่นเลยนะครับในส่วนของสโลแกนนะครับของร้านเราก็จะเป็นในส่วนของติดแบ็คลิสต์ ออกรถยนต์ได้จริงนะครับใครสนใจออกรถยนต์นะครับอยากจะเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาปรึกษาในส่วนของรายละเอียดการออกรถนะครับก็โทรติดต่อมาได้นะครับในเบอร์ติดต่อ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สาม เก้า เก้า สาม ห้า สาม นะฮะ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สาม เก้า เก้า สาม ห้า สาม นะฮะผม เสียโต้งฟรีดาวนะครับเจ้าของร้าน โต้งรถสวยยินดีให้บริการให้คำแนะนำฟรี นะครับร้านของเรามีอยู่สองสาขานะครับมีสาขาบ้านลำเชิงไกรตำบลโคกสูงอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา นะครับก็ติดอยู่กับร้านช่างแทนนะฮะอยู่ในอำเภอเมืองตำบลโคกสูงนะครับสาขาที่หนึ่งสาขาที่สองนะครับก็อยู่ที่หมู่บ้านดอนไพลนะครับตำบลท่าเยี่ยมอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมานะฮะ โปรโมชั่นนะครับสุดร้อนแรงนะฮะสำหรับต้นปีนะครับมีโปรโมชั่นติดแบ็คลิสต์ดาว ห้าพันเก้าร้อย บาท นะฮะมีติดแบ็คลิสต์ดาว ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับเราก็จะให้เป็นในส่วนของ Honda City สีดำปี สองพันสิบสอง นะฮะไฟท้ายสองขีดนะสเกิร์ตแต่งรอบคันไฟท้ายนะครับคันนี้สวยมากเลยนะพวงมาลัย multifunction แอร์แบ็กคู่ เอ บี เอส นะครับในส่วนของกุญแจรีโมทนะครับครบเลยติดแบ็คลิสต์นะฮะ ใช้เงินดาวน์ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับค่างวดเหลืออยู่ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง นะครับ โตโยต้ายาริสนะครับปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะคันนี้ ติดแบ็คลิสต์ได้ สองหมื่น บาทนะครับผ่อนอยู่ประมาณ หกเจ็ด พันนะฮะ มาใหม่เลยนะครับสำหรับ Suzuki Swift นะฮะสวยมากนะครับปี สองพันสิบสาม นะฮะมีสเกิร์ตแต่งรอบคันนะฮะเบาะหนังนะครับกุญแจรีโมท push start พวงมาลัย multifunction แอร์แบ็กคู่ เอ บี เอส นะครับครบเลยนะครับสำหรับคันนี้ก็ติดแบ็คลิสต์ดาว สองหมื่น บาทนะครับผ่อนก็อยู่ประมาณ สี่พัน กว่าบาทนะครับผ่อน สี่พัน กว่าบาทนะคันนี้ครับสวยๆเลย Honda Jazz นะครับปี สองพันสิบสาม นะฮะคันนี้ก็ติดแบ็คลิสต์ดาว สองหมื่น บาทนะครับก็ผ่อนอยู่ประมาณอ่า หกเจ็ดพัน นะฮะ อ่า มาด้าสองนะครับห้าประตูนะครับปี สองพันสิบสอง นะฮะคันนี้ก็ติดแบ็คลิสต์ดาว สองหมื่น บาทนะครับผ่อน สามพัน กว่าบาท โตโยต้ายาริสนะครับสีขาวปี สองพันสิบเจ็ด มาใหม่นะครับเดิมๆทั้งคันนะครับคันนี้ติดแบ็คลิสต์ดาว สองหมื่น บาทผ่อนอยู่ประมาณ ห้าหกพัน บาทนะครับ Honda Jazz นะครับมาใหม่เลยนะครับปี สองพันสิบหก นะครับโคตรสวยนะครับข้างร่องนะครับหรือซามูไรนะฮะนะครับล้อแม็กสวยสเกิร์ตแต่งรอบคันนะฮะคันนี้ก็ติดแบ็คลิสต์ดาว สองหมื่น บาทนะครับผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดแปดพัน บาทนะครับมิตซูบิชิมิราจนะครับสีขาวปี สองพันสิบสอง ปุ่มสตาร์ทพวงมาลัยฟังก์ชันแอร์แบ็กคู่ เอ บี เอส นะครับเกียร์ออโต้คันนี้นะครับดาว สองหมื่น บาทผ่อน สามพัน กว่าบาทนะครับอีกคันหนึ่งมาใหม่นะครับมิตซูบิชิมิราจนะครับปี สองพันสิบ ปี สองพันยี่สิบ นะยี่สิบเอ็ดนะฮะคันนี้ยี่สิบเอ็ดเลยนะครับมาใหม่เลยนะครับรถโคตรใหม่ฮะ ติดแบล็คลิสต์ดาวน์ สองหมื่น บาทนะครับก็ผ่อนอยู่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนะครับรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะมาใหม่ Toyota Vigo Champ ปี สองพันสิบสี่ นะครับเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย นะครับคันนี้ก็ดาวน์ สองหมื่น นะครับผ่อนประมาณ หกเจ็ดพัน นะฮะ Isuzu D-Max All New ปี สองพันสิบห้า นะครับดาวน์ สองหมื่น ผ่อนประมาณ เจ็ดแปดพัน นะครับ Isuzu D-Max All New นะครับกระบะตอนเดียวปี สองพันสิบสอง นะครับพร้อมตู้ทึบนะครับเสริมแหนบนะครับเอาไปเลยนะฮะดาวน์ หนึ่งหมื่น บาทผ่อนอยู่ที่ ห้าพัน กว่าบาทนะครับ Toyota Vios นะครับโปรโมชั่นดาวน์ สี่พันเก้าร้อย ยังอยู่นะครับคันนี้ครับแล้วก็มีในส่วนของอ่า Honda City สีเทาปี สองพันสิบสอง นะฮะตัว V นะครับดิสเบรกหน้าหลังคันนี้ก็ดาวน์ สองหมื่น นะครับผ่อนอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาท นะครับ Honda Mobilio นะครับคันนี้ก็ติดแบล็คลิสต์ดาวน์ สองหมื่น บาทนะครับผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดแปดพัน บาทเท่านั้นเอง สนใจรถยนต์ดีๆรถยนต์ที่สวยต้องมาที่โต้งรถสวยนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สาม เก้า เก้า สาม ห้า สาม นะฮะ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สาม เก้า เก้า สาม ห้า สาม โต้งรถสวยสวัสดีครับ